Make you อวยคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาป้ายยาน้อง Navia ตัวละคร ดี พี เอส ธาตุหินที่ damage แรงทะลุมอน จะมือใหม่หรือมือเก่าก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลย มีทีมยืดหยุ่นแบกทีมได้ damage แรง แถมเป็นคุณหนูสุดสวยอีกต่างหากนะครับ แบบนี้เนี่ยไม่กดไม่ได้แล้วเด้อ ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์และการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น อาจคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกบ้าง อันนี้ก็สามารถแนะนำได้ใน Comment เลยนะครับ อย่าด่ากันก็พอเด้อ มาที่เรื่องสกิลกันก่อนเลยนะครับสำหรับสกิลธาตุเนี่ยก็ถือว่าเป็นสกิลหากินของน้องเลยนะครับโดยสกิลเนี่ยจะเป็นการยิงปืนไปข้างหน้าแบบกระจายนะครับอารมณ์ประมาณลูกซองนะครับซึ่งสกิลเนี่ยก็จะมีสอง stack ด้วยกันนะครับสามารถกดได้ทั้งแบบค้างแล้วก็กดแบบจิ้มปกติโดยในการกดค้างเนี่ยจะเป็นการเล็งเป้าแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำการดูดผลึกที่อยู่รอบๆมานะครับก็เป็นผลึกที่ได้มาจากปฏิกิริยาตกผลึกนั่นแหละครับแล้วไอ้ผลึกเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรก็สามารถสังเกตได้นะครับตรงลูกกระสุนใกล้ๆตัวละครนี้นะครับโดยกระสุนเนี่ยมันจะเต็ม
Okay.
max ที่หกลูกก็คือเก็บก้อนผลึกหกก้อนนะนะจริงๆก็คือมันเก็บสามลูกนะครับแต่ว่าอีกสามลูกเนี่ยจะเป็นการเสริมพลังเนาะทำให้เรายิงแรงขึ้นนั่นเองตรงนี้ก็สามารถยิงเป็นมอนกลุ่มก็ได้นะครับถ้ามอนมันอยู่ในแถวเดียวกันเนาะแต่ว่าถ้าเรายิงเน้นๆที่มอนตัวเดียวเนี่ยถ้ามันโดนมอนตัวเดียวนะมันก็จะแรงยิ่งขึ้นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสกิล E เนาะ ส่วนต่อมาที่สกิล ulti เนี่ยอันนี้ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับก็จะเป็นการยิงปืนใหญ่แบบสุ่มใส่มอนซึ่งถ้าโดนมอนนะครับทุกๆสองลูกเนี่ยมันก็จะช่วยเก็บกระสุนให้เราหนึ่ง stack นะครับก็ลดเวลาการเก็บกระสุนไปได้ละ สำหรับสกิล passive นะครับตัวอันแรกเนี่ยก็คือหลังจากที่เรากดยิงสกิล E ไปแล้วนะครับไอสี่วิให้หลังหลังจากนั้นเนี่ยการตีปกติของเรานะครับก็จะเคลือบธาตุหินก็ตีเป็นหินนะครับง่ายๆ
Okay.
passive ต่อมาก็คือถ้าในทีมเรานะครับมีตัวละครธาตุที่สามารถทำตกผลึกได้นะครับก็ไอสี่ธาตุที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะมันก็จะมาเพิ่ม Attack ให้ Navia ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็สามารถ stack ได้สองชั้นนะครับก็คือเอาไปสองตัวนั่นแหละจากนั้นเนี่ย Navia ไม่จำเป็นต้องเล่นทีมหินเด้อก็ต้องบอกว่าน้องยืดหยุ่นกว่าที่คิดนะครับ ส่วน passive สุดท้ายก็คือเมื่อส่งสำรวจเนี่ยก็จะได้ของเยอะมากขึ้นนั่นเองเนาะ
Okay.
สำหรับการอัพสกิลเนี่ยก็อัพสกิล E นำมาก่อนเลยเนาะแล้วก็ตามด้วยสกิล ulti แล้วก็ตีปกติ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องปล่อยล้างนะครับอัพไว้สักหกก็ได้นะครับน้องยังได้ตีอยู่เด้อ ไอเรื่องวิธีการเล่นนะครับเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับคือเข้ามาปุ๊บก็ให้ Navia กด ulti ไปทีนึงสลับตัวอื่นมาทำปฏิกิริยาตกผลึกนะครับก็คือธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้านะครับเก็บๆนะครับพอได้ที่ต้องการสัก สามถึงหก ลูกเนี่ยประมาณนี้ก็ออกมายิงเปรี้ยงแล้วก็ตีปกติสักสามทีสุดท้ายก็วนเหมือนเดิมนะครับแค่นี้นะครับไม่ต้องใช้สมองอะไรนะครับใช้กล้ามอย่างเดียวได้เลย เรื่องของกลุ่มดาวเนี่ยผมก็จะขออธิบายอย่างรวบรัดละกันนะครับสำหรับตัวของ ซี หนึ่ง ก็คือเมื่อเราใช้กระสุนยิงสกิล E เนี่ยมันก็จะช่วยฟื้นพลังงานให้เรานะครับตามจำนวนกระสุนที่เราใช้แล้วก็แถมยังลด cooldown สกิล ulti ไปด้วยนะครับก็ช่วย ulti ไวขึ้นนั่นแหละนะ ต่อมา ซี สอง ก็คืออัตราคริของสกิล E หรือว่าของลูกปืนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามกระสุนที่เรามีอยู่เนาะแล้วก็ทุกครั้งที่ยิงโดนมอนนะครับมันก็จะมี damage เสริมจากปืนใหญ่ของ ulti มาช่วยยิงด้วยนะครับอันนี้ไม่งงนะ ซี สาม เพิ่มเลเวลสกิล E ซี สี่ ถ้าปืนใหญ่ของ ulti เนี่ยโดนมอนมอนตัวนั้นนะครับก็จะโดนลดต้านทานหิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะง่ายๆ ซี ห้า เพิ่มเลเวลสกิล ulti และสุดท้าย ซี หก นะครับถ้าเรายิงสกิล E และใช้กระสุนมากกว่าสามลูกนะครับก็คือมีกระสุน สี่ ห้า หก ลูกเนี่ยมันก็จะยิงแรงขึ้นนะครับเพราะว่ามันไปเพิ่ม cri damage เนาะแถมนะครับมันจะคืนกระสุนให้เราหลังยิงด้วยนะครับถ้ามีกระสุนมากกว่าสามลูกนะอันนี้ก็ไม่ต้องไปลำบากไปเก็บใหม่นะครับก็ดีมากเลย สำหรับกลุ่มดาวที่น่าสนใจก็ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ซี สาม เนี่ยจะดูคุ้มที่สุดเพราะว่าการอัพสกิลขึ้นมาสามเลเวลเนี่ยคือแรงขึ้นมากๆเลยนะครับคุ้มแน่นอนส่วนคนอวยหรือว่าสายวานทั้งหลายนะครับพี่พรีทั้งหลายก็จัด ซี หก ได้ตามกำลังทรัพย์เลยนะครับลูกปืนนัดละล้านอยู่ในมือของพวกท่านแล้วเนาะ
Are you sure about that?
และสำหรับสายฟรีเนี่ยแค่ ซี ศูนย์ ก็โหดแล้วนะครับผมคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงละ เรื่องของอาวุธเนี่ยต้องบอกเลยว่าประจำตัวของนางเนี่ยนอกจากจะดีสุดแล้วนะครับยังสวยมากอีกด้วยนะครับเพราะว่าเป็นขวานเนาะแปลกตามากใครมี plan จะกดนะครับผมก็แนะนำให้กดเลยเนาะของโคตรดี หรือถ้าใครไม่มี plan จะกดนะครับก็จะมีตัวของบีคอนที่เป็นประจำตัวเดย่าหรือว่าดาบของอิโตะเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นตัว บี พี เก่าตัวนี้ก็ไม่เลวนะครับเพราะว่าไอตัวเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราปั้น cri ง่ายไม่ต้องไปลงบ่อนทั้งชาตินะครับส่วนที่เหลือเนี่ยพวกวูฟพวกดาบหินหรือว่าดาบอื่นๆที่ให้ Attack เป็นหลักเนี่ยก็จะปั้น cri ยากนิดนึงนะส่วนถ้าเป็นมือใหม่จริงๆไม่มีของมากเท่าไหร่ก็ craft ตัว prototype ไปใช้ก่อนก็ได้นะครับผมแบกได้ยาวๆเลย แล้วน้องนาเวียเนี่ยใส่ artifact ไหนได้บ้างนะครับก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นเซตประจำตัวอย่างเซต Night Time อยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าทุกคนควรไปฟาร์มอะเนาะเพราะว่ามันเหมาะกับนางจริงๆนะแต่ว่าถ้าใครไม่อยากฟาร์มเนี่ยก็มีทางเลือกให้ยำเอานะครับก็จะมีเป็นสองหินสองโจมตีแล้วก็สอง golden นะครับที่บวก damage skill นะก็สามอย่างนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปยำกันได้ตามสะดวกเลยนะครับสำหรับ
Okay.
stat เนี่ยก็ปั้นเป็น ดี พี เอส ทั่วไปได้เลยนะครับทุกคนควรรู้เนาะว่า ดี พี เอส เป็นยังไงเนาะก็หมวก cri ถ้วยโบนัสแล้วก็นาฬิกา Attack นะครับสำคัญที่สุดนะครับที่ crit rate ทุกคนเนี่ยควรจะเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับเพราะว่าเวลาถ้าเรายิงเปรี้ยงแล้วมันไม่ cri เนี่ย เขาอ่อนเลยนะครับ fail จัดฉะนั้นเนี่ย crit rate สำคัญที่สุดเด้อ สำหรับเรื่องทีมเนี่ยผมก็เกริ่นไปแล้วนะครับว่าตัวน้องเนี่ยยืดหยุ่นมากๆ เพราะว่าน้องเนี่ยควรเอาธาตุอื่นๆไปด้วยสองคนนะครับเพื่อให้ใช้ passive ที่สองให้คุ้มที่สุด ทีนี้เนี่ยมันก็สามารถใส่อะไรก็ได้แล้วนะครับขอแค่เป็นธาตุที่สามารถทำปฏิกิริยากับหินได้ก็พอ ซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนสามารถจัดทีมได้ตามที่เห็นใน footage ตอนนี้ได้เลยนะครับคือผมเนี่ยจะใช้เป็นสองหินสองไฟเนาะเพราะว่าจะเอาประโยชน์จากการสั่นพ้องของธาตุก็จะมีเป็นนาเวีย เบนเน็ต เซียงหลิง แล้วก็ปู่จง ซึ่งถ้าใครไม่มีปู่เนี่ยก็สามารถใช้เป็นธาตุหินตัวอื่นก็ได้นะครับ ขอแค่มาช่วยเราสร้างผลึกได้บ่อยๆก็พอ จะเป็นชิโอริ
Okay.
อาเบโด หรือว่า เอ็ม ซี หินก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีตัวอื่นแล้ว โดยจากที่ได้ลองมานะครับ ตัวของอาเบโดเนี่ยทำผลึกได้บ่อยมากๆนะครับ เก็บกระสุนได้ครบตลอด ทำให้ผมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลย ส่วนการเล่นในทีมเนี่ยก็เหมือนที่แนะนำไปในวิธีการเล่นนะครับ เก็บกระสุนครบยิง เก็บกระสุนครบยิง จบสบายๆ ยิงทีละ สามแสน สองลูกก็ หกแสนนะครับ ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คืออีกทีมหนึ่งที่ผมลองเอามาเล่นกับฟูริน่านะครับ ก็เป็นทีม Navia Fishing เนาะ ซึ่งผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นทีมแปลกๆอีกทีมหนึ่งที่สนุกดีนะครับ damage หลายส่วน เสี่ยงตายบ้างบางที แต่ว่าโดยรวมแล้ว enjoy ครับ อันที่จริงนะครับก็สามารถยืดหยุ่นได้อีกนะครับ โดยไปเล่นทีม Hyper Bloom ก็ได้ โดยที่ตัว Navia ก็จะเป็น Diver เนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยใครเบื่อๆก็เอาไปลองเล่นได้นะครับ แต่ว่าผมขอผ่านก่อนละกันนะครับ เพราะว่ายังไม่เบื่อขนาดนั้นนะ แล้วใครควรกดนาเวียมาเล่นบ้าง ทำไมถึงต้องกดน้องล่ะ มามาเดี๋ยวผมจะป้ายยาให้หนักๆเลยแล้วกันนะ อย่างแรกเลยก็คือน้องเนี่ยเป็นตัวธาตุหินไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถแบกทีมได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลย ด้วย damage ที่ดุดันไม่เกรงใจใคร เราเองเนี่ยยังไม่ต้องลำบากจัดทีมยากๆ แค่ใส่ๆไปก็เล่นได้ยัน end game เลยนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่หาตัวทำ damage ดีๆอยู่ ก็ตอนนี้โอกาสมาแล้วนะครับ อย่าพลาดตู้นี้เด้อ
Okay.
ข้อต่อมาก็คือน้องเนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนยกให้เป็นนางเอกแห่งฟอนเตนเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยลุคคุณหนูน่ารักนะครับ มีนิสัยแก่นๆทำให้น้องเนี่ยสามารถครองใจใครหลายๆคนได้ไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยได้เล่นเนื้อเรื่องฟอนเตนมาแล้ว ก็จะพบว่าบทน้องเนี่ยโคตรนางเอกเลยนะ เรือเนี่ยเกิดขึ้นหลายลำมากๆ ขึ้นไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็กดนะครับ คุณหนูฟิลเทเลอร์สวิฟคนนี้เป็นของคุณนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนาเวียเนาะถ้าเกิดใครนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมใดๆ ที่ผมอาจจะตกหล่นหรือว่าไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็สามารถ Comment ไว้ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะมาพูดคุยกันในไลฟ์สดๆก็มาคุยมาจอยกันได้เลยนะสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าใครไม่อวยเนี่ยอวยเถอะนะถือว่าน้องเขาขอแล้วกันนะครับ